หาทางออกไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องแบบ <laughs> ต้องเอาคืนละ
โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuggleBoy Channel กันด้วยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาสอนเล่น deck Newt Scamander สุดรักสุดหวงของผมกันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับผมเราก็มาทำความรู้จักเจ้าเสียงสะท้อนหรือเจ้า Echo Newt Scamander กันนะครับว่าความสามารถของมันเนี่ยทำอะไรได้บ้าง โอเค หลายๆคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับผมก็มาทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือเมื่อเพื่อนๆเนี่ยใช้การ์ดอัญเชิญนะการ์ดอัญเชิญที่ไม่ใช่การ์ดค่า ไล่เวท อะไรที่เป็น Expulso Infectus อะไรทุกอย่างไม่นับนะครับต้องเป็นการอัญเชิญ summon เท่านั้นถึงจะนับ และทุกๆ3ใบ เราจะได้การ์ดอนุพันธ์ก็คือการ์ดที่ใช้ค่าไล่แค่1สุ่มมาให้เราเป็น3ใบ เลือกมา1ใบนะสุ่มมา ค่าไล่1มีอะไรบ้างนี่ ตามนี้เลยเพื่อนๆ ใบที่1โอเคใบที่1เนี่ยจะเป็น เจ้า หมูเทอร์โบนะตัวนี้ ใบที่1ใบที่2 Thunderbird นะครับ แล้วก็ใบสุดท้าย น้องแรด นะครับ โอเค นี่น้องแรดตามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตาแล้วก็ปาก <laughs> จิ้มลิ้มมากเลย ในส่วนต่อมาเลเวลที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยไม่ใช่เลเวลตรงนี้นะตอนที่เราไปเล่น เลเวลที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยคือเลเวลค่าเฉลี่ยของ deck เราที่จัดมานะครับ แปลว่าเลเวลอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้แล้วแต่การ์ดบนมือที่เรา จัดใส่เข้าไปใน deck นะครับ แปลว่าเราไม่จำเป็นต้องอัพการ์ดพวกนี้ให้เลเวลสูง โอเคนะเข้าใจตรงกันนะตรงนี้ โอเค มาส่วน จบไปแล้วเนาะในความสามารถของ deck New ไม่ใช่ deck สิเสียงสะท้อนหรือ Echo Newt Scamander ในส่วนต่อมาเรามาดู Companion กัน Companion ที่ผมจะแนะนำ นะครับ แนะนำเป็นเจ้า Companion แฝด ป้ามักแล้วก็รอนนะ3ตัวนี้ สังเกตว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาการ์ด ไอวี่หรือ การ์ดแก้ทาง อะไรไปเลยใช่ไหม เราก็เลยติด คูซิโอไป ทีนี้ ตัว summon ที่เราเลือกไปนะเพื่อนๆ ก็จะมี น้องแมว น้องนกชมพู น้องลังแมงมุม น้องระเบิด น้องหนังสือ น้องพิกซี่ แล้วก็เจ้าอ้วนลอย จริงๆจะเปลี่ยนเป็นเอ็กโปโซหรือเจ้าอ้วนก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบ เจ้าอ้วนมากกว่า โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือ deck ที่ใช้ได้นะ ปัจจุบันนี้นะ พอใช้ได้ ก็ beta นี้ Newt Scamander ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่าสเนประบาดนะครับ ก็ไปดูตอนที่ผมใช้ในการไต่ rank จริงกันนะครับ โอเค matchup แรกนะครับ เราจะเจอกับ เวทนะครับ สายเวทที่เป็นเฮอร์ไมโอนี่ สายฟ้า Newt Scamander ค่อนข้างชอบนะครับ ถ้าเป็น deck ที่เป็นสายฟ้านะครับ ค่อนข้างได้เปรียบ ตอนแรกมาถึงเนี่ย เราอ่ะควรจะเก็บ mana ไว้นะครับ ไม่ควรรีบที่จะลง summon ไปมั่วๆนะครับ อันนี้เป็นการลงลองเชิงไปก่อนเนาะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโถมได้ ผมก็เลยโถมเลย แล้ว companion เขาเนี่ยเป็นเฮอร์ไมโอนี่ด้วย เราก็ควรที่จะรีบเคลียร์ เวลาลง summon นะครับ ควรจะลงเป็นชุดแบบนี้ ชุดเดียว แล้วก็ ปล่อยไปเลย ครับ ปล่อยเป็น phase phase ไป phase แรกเห็นไหมสังเกตว่าเราชนะ fight นะครับ ทำเลือดเขาลดไปเยอะกว่าของเรา อันนี้ผมต้องรีบปล่อยก่อนนะ เพราะว่าเอามาหาร damage สายฟ้า นะครับ ทีนี้ผมก็เก็บเกรดยาวๆ เก็บ mana รอใช้พร้อมกับป้ามักนะครับ แต่ก็แอบระวังนิดนึง กลัวว่า companion ตัวต่อไปของเขาจะเป็นรอน เราก็รีบส่งหนังสือไปเปิดหมอกนะครับ อย่าให้เขาได้อยู่ในหมอก เขาจะมีเวลาเก็บ mana แล้วก็ มีเวลาคิด เนี่ย อันนี้ผมเก็บ mana ไว้คูซิโอรอนนะ รีบเคลียร์ summon เขานะ เพื่อให้ summon เราไปตีฝั่งเขา อันนี้เขาเลี้ยง skill เคลียร์ได้ดีมากนะครับ อันนี้คือเขาแบบ ค่อนข้าง เซียนมากเลยเฮเมลนี่ เขาแบบจัดแจง skill เคลียร์ได้ถูกต้องมาก ผมก็จงใจไปกระชับพื้นที่เขานะ ให้เขาไม่มีพื้นที่เล่น ก็เหมือนเดิม เขาสายฟ้าปุ๊บเราก็รีบ ลง summon มาแชร์ damage แล้วเราก็ถมเป็นชุด อันนี้ผม เพพลาดนิดนึงนะ เราลอยช้าไป ไม่งั้น เราโถมหนักกว่านี้ กดดันเขา ผมเห็นเขาว่าปล่อยรอนไปแล้วเนาะ ไม่มี companion อะไรที่เขาจะสู้เราได้แล้วนะตอนนี้ ผมก็เลยรีบปิดเกมเขานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค เรามาดูตาที่2กันนะครับ ตานี้ ผมเอา deck เนวิล สายตั้งรับมานะครับ จริงๆแล้วเราค่อนข้างชนะยากนะ deck เนวิล แบบค่อนข้างจะแพ้ทาง ไม่ว่าจะยังไงก็แพ้ แต่ก็พยายามเล่นนะ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ก็มาถึงเลยเนี่ย เราเห็นว่าเป็นเควินเหมือนเดิมเนาะ ที่ไม่ใช่รอนเนี่ย เราเปิดเกมบุกก่อนเลยโถม จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์เควินก็ได้นะครับ เพราะว่า เควินเขาเลเวลเยอะอะ แล้วเสียเวลาเคลียร์ด้วย ปล่อยให้เขา heal stack เต็มอะ แล้วเราลดเลือดเขาอะ จะคุ้มกว่า อันนี้แฝดเราตีถูกมากนะ แฝดเราตีผู้เล่น คือคุ้มมากๆ ตอนนี้ phase แรกเขาลดไปแบบ ลดเลือดจนเขาจะต้องกางโล่เห็นไหม เขาเสีย mana กับการตั้งรับไปเยอะเลย ผมก็รีบตั้งบอร์ดนะ สร้างรังแมงมุม เขาก็รีบตั้งบอร์ดเหมือนกัน รังแมงมุมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เป็นเหมือนแบบ passive income ของเราอะ คือเรา ตั้งแค่ครั้งเดียวอะ แต่ว่ามันปล่อย summon รัวๆ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะ แถมมีพิษอยู่ที่พื้นนะ เห็นไหม ต้นไม้เขาอะ จะตายอยู่แล้วนะ ถ้าเขาไม่มาฮีล โดนพิษแมงมุมเรา อันนี้ผมใจร้อนไปนิดนึงนะ ผมจริงๆต้องไปปล่อยป้าข้างหลังนะ อันนี้เรารีบปล่อยป้าข้างหน้า เพราะรีบจะทำเกมบุก นะครับ เพราะผมจะต้อง ทำลายคาซันด้าเขาให้ได้ ไม่งั้นผมบุกไม่เข้า พอดีมอนที่เราเตรียมมามันไม่ใช่สายแท้งนะครับ ก็จะเจาะค่อนข้างยาก นะครับ ผมก็คูซิโอฉีดไป เขาก็กางโล่กันพอดีเลยนะ เขาเตรียมเอาไว้แล้วว่าเขารู้ว่าตราบใดที่เขามีคาซันด้าเนี่ย เขาก็จะชนะเรา เหมือนเดิมนะ เพื่อนๆ ลง summon เป็นชุดพร้อมกับ bomb box นะ เป็นของที่ขาดไม่ได้เลย ไม่งั้นไม่มี damage ทีนี้ผมเห็นเขาเนี่ย ลง Companion เป็นตัว heal นะ ชักท่าไม่ดีแล้วผมเลยรีบ โถมเลย โยนขัดเขาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอารอนรวบ นะทำเกมบุกน้องนกชมพูเราก็ไปร้องได้ดีมากนะ ทำหน้าที่ได้ดีมากผลักคาซันด้าออกมา ก็เสร็จผม ฉีดเลยเคลียร์โล่งไปเปาะหนึ่ง เขาก็ลงฮิวใหญ่เลย ผมนี่แบบ เอาไงดีวะเนี่ย ยากแล้วเหมือนแบบสู้กับคนที่มีเลือดแบบ หลอด2หลอดนะเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีก ผมก็เริ่มปัญหาตัวที่2ของผมนะต้องรีบเคลียร์ Companion ตัวที่3ของเขาให้ลงให้ได้ไม่งั้น จะปิดเกมยากนะเพราะนอกจากจะผัดกัน heal เลยเดี๋ยวเขามี Time Turner มาแลกกัน heal อีก ผมก็ ต้อง เปิดตัวอากาศไป ก็พยายามเคลียร์พวกต้นไม้กับ Companion เขาให้เจ็บนะ ไปเลยผมส่งหนังสือไปกัดตัวฮิวของเขานะครับเดี๋ยวเลือดเขาเนี่ยมันจะเยอะไปกว่านี้แล้วมันจะเต็มหลอดอยู่แล้ว 2,000 กว่า <laughs> มันไม่ไหวแล้ว ผมก็พยายามนะตีสดหมดเลยนะต้นไม้เราต้องช่วยลูกๆเราตีนะไม่ไหว เขาแบบเริ่มตัดสินใจลงมังกรแล้วนะเหมือนแบบ นะตัวแรกของเขา เหมือนแบบต้องเอาแล้วซะหน่อยแล้วผมก็เลย ลงวูปเปอร์ไว้นะแล้วก็เตรียมฉีดเตรียมคูซิโอไว้เคลียร์เลย เคลียร์ตัวปัญหาของเรา เหมือนเดิมรีบลง Bomb Block นะครับลง Thunderbird มาจ่ายสายฟ้า อันนี้เลือดเราอะเริ่มมัน late game แล้วนะพิษเริ่มแบบลดเยอะ เขาเห็นท่าไม่ดีนะเขาส่ง Time Turner มาตีสดใส่เรานะแต่เขาก็โดนพิษตายไปก่อน โอเคมาดูตาต่อไปกัน อันนี้ผมกดเจอกันนอกรอบนะครับก็เป็นคุณชิตวันนะครับ ก็ผมก็เป็น FC เขาพอดีผมอยากจะลองเจอกับแฮกิต นะครับก็เป็น deck ที่เรารับมือยากอีกเหมือนกัน ก็ถ้ายิ่งเป็นแฮกิตที่เป็น มีตัวบินหรือมีมังกรอย่างเงี้ยคือแทบจะโอกาสชนะในน้อยมากๆนะครับ อันนี้เขาเป็นแฮกิตโกเลม เหมือนเดิมนะครับเราก็เปิดแมวไปลองเชิงก่อนพอเราเห็น Companion เขาเป็นคาซันด้านะ เราก็โถมบุกทันทีเลยเพื่อที่จะ เคลียร์นะไม่งั้นเราเจาะเข้าไม่ได้เหมือนเดิม ก็เขาก็รับมือในการเขารีบสายฟ้ามาเคลียร์ bomb block เรานะแล้วก็ รีบตั้ง golem เพื่อมาให้แฝดเราอะตีแต่ golem เขา แก้ play ผมได้ ดีมากๆเลย นี้ผมก็รีบเคลียร์ bomb block เขานะไม่ให้ bomb block เขาจ่าย damage ได้มากกว่านี้ รีบตั้งแมงมุม นะครับเพื่อให้แมงมุมเนี่ยมาตีกับ golem นะแต่เขารีบส่ง Monster Book มากัดรังแมงมุมผมอีก แล้วก็ยกลอยผมอีกนี่ปัญหาใหญ่แล้ว ผมก็พยายามให้มันมาสู้กับแมงมุมเหมือนเดิมนะก็ยังพยายามอยู่แต่โดนสายฟ้าไล่มาอีก ทำให้โกเลมเนี่ยอดแช่พิษเสียดายมากๆนี้ก็ พยายามวนการ์ดนะก็ส่งแรดไปป่วนเขาก่อน พอ เป็นโชคของผมนะที่ เขาใจร้อนเขารีบส่งรอนมาแบบ turn pro ผมให้ รีบเล่นเกมอะเนาะ ผมก็โอเคสบายใจแล้วตั้งป้าเลย แล้วก็ เป็นเปิดเกม บุกของเราบ้าง ทีนี้เขาก็รีบส่ง Monster Book มาเคลียร์ป้าผมก็เอาตัวยัดไปให้ Monster Book กัดเรานะ เขาก็สายฟ้าอีก เห็นไหม คือเขาแบบว่าแก้เกมมาได้ดีมาก ผมก็พยายามลังแมงมุมนะแล้วก็พยายามเคลียร์คาซันด้าเหมือนเดิมทีนี้ได้นิเฟอร์มาด้วย เขาก็จ่าย mana ฟรีนะไม่ได้ mana กลับ ตอนนี้บอร์ดเริ่มเป็น turn ของเราแล้วเพราะว่า เราเปิดเกมบุกได้เต็มที่แล้วเขาใช้ทั้งรอนทั้งคาซันด้าเขาก็ไม่มีแล้ว ทีนี้เป็น แมตช์ของผม หมดแล้วหลังจากเนี้ยผมบุกเขาได้เต็มที่หมดเลย ก็เคลียร์ bomb block ทำทุกอย่าง มือสุดท้ายเป็นแฮกิตนะ ก็ถ้าเป็นป้าเนี่ยเราอาจจะรับมือยากกว่านี้ พอเป็นแฮกิตปุ๊บผมก็สบายใจไป เปาะหนึ่ง เขาไม่ยอมให้ผมชาร์จหมูหรืออะไรเลยนะเนี่ยเขาขัดผมตลอดเขาเล่นดีมาก ผมก็รอนสวนไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดเกมบุกเลย ตอนนี้ Monster Book เขาพลาดนิดนึงนะ มากัดผมนะไม่ได้กัด bomb block ก็เรียบร้อยกัดเขาเต็มๆแต่ทีเนี้ยผมเอะใจไว้แล้ว มันเขาแบบเหน็บไอ้นี่มาหรือเปล่าไอ้ออฟคูลัสเนี่ยผมรีบไปรวมกับรังแมงมุมเลยท่าไม่ดีแล้ว ส่งวูเปอร์ไปเคลียร์ golem นะแล้วก็ตั้งอะไรรอบๆตัวเต็มไปหมดแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะ <laughs> ผมก็เลย รอดไปนะตั้งมาแชร์ damage แล้วก็ปิดเกมไปได้ ตาต่อไป อันนี้ผมเจอกับ มือช่ำเบลทิกนะ ก็ เจอกับ ลงแรงนะกดเจอนะครับ ก็เปิดมาเจอเลือดผมก็เอาละ ตึงแน่นอนนะ อันนี้ผมพยายามวนการ์ดนะทุกคน เพราะว่าในมือผมการ์ดมันไม่ค่อยดี ก็รีบส่ง Monster Book ไปเคลียร์ Bomb Box นะ การที่ส่ง Monster Book มาเปล่าๆแบบไม่ได้เคลียร์อะไรอ่ะ เพราะเป็น play ที่ไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับผมนะ แต่ว่าผมเข้าใจว่าเขาอ่ะตั้งใจจะปล่อยมากัดเพื่อเร่งเกต อันนี้ผมเห็นเป็นเฮอร์เมโอนี่นะเหมือนเดิม เราก็ส่งมาแชร์ damage แล้วก็รีบเคลียร์เฮอร์เขา แต่ผมอ่ะพลาดนิดนึง พลาดที่เราอ่ะเสก summon ใกล้ๆตัวนะ เขาก็โยนลอยได้สวยมากเลย ผู้เสพความตายเขาก็เลเวล 13 เนี่ย รีบเคลียร์นะ ใช้ทีโบนเคลียร์เป็นแนวเดียวกันนะ ลายเดียวกัน ทีนี้ผมก็ เก็บเกรดเหมือนเดิม ก็พอเขาส่งหนังสือมาเร่งเกรดเหมือนเดิมนะ ผมก็รีบให้หนังสือมันมาตีกับแมงมุมของผม แต่ด้านมีตัวหนึ่งมันไม่ยอมไปตี แล้วผมก็โลกนะ โยนบล็อกผิดได้ไปโดนตีฟรีอีกแล้ว เห็นไหมว่าหนังสือแป๊บเดียวโดนพิษนะ ถ้าตาเมื่อกี้ถ้าตากับคุณชิตวันเนี่ย ถ้า โดนแช่พิษเนี่ยโกเลมก็หายเหมือนกัน อันนี้ก็เอาละโดนหนังสือตีฟรีจนเกรดเต็ม ผมก็ พยายามจะชาร์จหมูนะ เขาก็ยกขัดผมไปหมด เขาแบบเพดีมากๆ ป้าลงมาก็ป้าก็จะตายแล้ว ส่งหนังสือมาลุมกัดป้าอีก ผมก็รีบสวนเขากลับนะ เขาเคลียร์นก Thunderbird เราด้วย ไอวี่นะ ก็รีบตั้งบอร์ดเหมือนเดิม ครับใจเย็นค่อยๆค่อยๆดูการ์ด ค่อยๆเปิดไพ่ไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมเลย ทุกครั้งที่เสกวูปเปอร์ปุ๊บเขาพยายามจะยกผมนะ นี่น้องวูปเปอร์แรงมากนะ ทุกคนดูนะ ลบทีละ100นะ แรงเท่ากับ Bomb Box เลยนะ คือแบบ love มากน้องนกชมพู ผมก็พยายามจะเคลียร์หนังสือเขานะ เขาก็มาส่งเลย ทีนี้ผมต้องใจเย็นนิดนึง ยอมไปก่อน แล้วก็รอนทีเดียว ต้องค่อยๆคิดนะทุกคน ทีนี้ก็เป็น turn ของเราแล้ว เขาก็ยังมีป้านะ ผมก็ลืมไป เขาลอยมาผมก็ลอยพอดีอีก เพเนี่ยเสี่ยงมากๆนะทุกคน เพราะมูฟผมก็หมดแล้ว คือแบบ หยดสุดท้ายจริงๆอ่ะ แล้วก็ ผมกลัวว่าเขาจะ ออฟคิวลัสมาตอนหลังนะ ก็รอดไปก่อน โอเค โอเค แมตช์นี้นะครับ เป็นแมตช์เจอกับสเนปนะคุณเวสลีย์ จากออสเตรเลีย มาแบบชุดขาวตึงๆเลย เลเวลการ์ดก็ค่อนข้างแบบ ตึงตามชุดด้วย deck ที่เราแบบไม่อยากจะเจอที่สุดนะครับ ก็เหมือนเดิมลองเชิงก่อนเลยทุกคน ก็ถือไพ่ ไว้ในมือเยอะๆ รอเก็บเกรดเต็มๆนะ ค่อยลงเป็นชุด ทีนี้ เขาลง Companion ก่อนนะ ผมก็เลยตัดสินใจ ลงหมดเลย โถมหมดหน้าตัก ทีนี้ เขาไม่ได้เคลียร์บอมเรานะ เขาก็เลยแบบ ไปหมดเลยนะ บอร์ดเขาอะนะสิ่งที่เขาพลาด อันดับแรก ก็ ออคูลัสแรงมากนะครับ ทีละ109นะ ก็เขาส่งร่างปลอมมาตีเรานะ ก็ วิธีที่รับมือได้ดีที่สุดก็คือ ตีร่างปลอมเขาให้ตายนะครับ ไม่ต้องไปยืนข้างหน้า เขาส่งรอนมา เคลียร์บอร์ดเราหมดเลยทีนี้ ก็ยังดีนะ รอนเขาแช่พิษเรา ก็ผมก็สบายใจแล้ว ผมโถมกลับได้แล้ว เขาเปิด Companion ก่อน ก็พยายามนะ พยายามเลี้ยงป้านะ เก็บ stack รัวๆ แต่ก็ใส่เป็นชุดๆนะทุกคน ที่ผมต้องรีบปล่อยแรดเพราะว่าเขาใช้ Manticore นะ ต้องการให้เขาหลุด อันนี้ก็โยนลอยนะ เพื่อแบบ ให้เขาโดนกัดฟรีหน่อย เนี่ยเขาเจ็บแล้ว ตัวเลขแดงๆเต็มเลย เขาก็ออคูลัสต่อเนื่องเลย ผมพยายามจะเข้าไปแชร์นะ ไม่ให้ป้าตายนะ เสียดาย เกือบจะได้ลงโกเลมเพิ่มแล้ว อันนี้ผมว่าเขาน่าจะ โลกหรือว่ากด skill ผิดไม่รู้นะ เพราะเขาออคูลัส2ไปแล้ว เขาก็เลยออคูลัสพร้อมกับเฮอร์เมลไม่ได้นะ เขาเลยเป็น Time Turner 2อัน แต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็เขา Companion หมดแล้ว ทีนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะ เป็น turn ของเรา รอนเราตายเลยอะทุกคน ออคูลัสเขา เหมือนเดิมนะ รีบเคลียร์ร่างปลอมเขานะ แล้วก็ไปเลย โถม ว่าแล้วว่าต้องส่งมานะ ผมก็รีบเดินออก ตอนนี้เขาพยายามวนการ์ดนะ หาออคูลัส ก็โถมเลยครับตอนนี้ มาอีกแล้ว ผมจะตายแล้วนะตอนนี้ ดีนะผมยกทัน <laughs> ไม่งั้นก็ไม่รอดนะครับทุกคน ก็ ตานี้เหมือนผมเอามา ให้ดูอีกทีนะเพราะกดเจอคนเดิมแต่เขาอ่ะเมื่อกี้เราเจอกันแต้มที่ 8,700 เนาะเขา 8,700 ผม 8,800 อันนี้ผม 8,900 แล้วเขาก็มา 8,800 เขาก็ไปปั๊มที่ไหนมาไม่รู้ชนะตั้ง7ตา เขาก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง คุณคูซิโอเนาะคนเดิม
Acromantula.
ทีนี้เขามาแบบสายบุกเลย deck เบลล่าเหมือนเดิมนะแต่ไม่รู้เขาไปเป๋กับใครไม่รู้นะเขาก็เปลี่ยน deck ตัวเองเป็น
Cornish Pixie.
Companion ตัวแรกก็เปลี่ยนไป นี้ผมก็ สบายละผมก็บุกเลยเมื่อกี้ผมลอย3ตัวเลยนะคุ้มมาก
Fantastic Bone.
ก็ยอมโดนฉีดนะเหมือนเดิม แล้วก็ แลกเลือดไปค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับก็ใกล้ๆกันเพราะเลือดเขานำผมเป็น หลายร้อยอยู่นะเพราะเขาเลือด 4,000
Acromantula.
นี้ก็พยายามตั้งบอร์ดนะครับ เขาก็ลงหุ่นเหมือนเดิมนะเราค่อนข้าง เด็กเราค่อนข้างชอบนะเจอหุ่นเนี่ยทั้งแมงมุมทั้งวูเปอร์เนี่ย ชนะหมดเลย
Monster Ball. Thunderbird.
เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะน้องวูเปอร์กับน้องแมงมุมนะ ไม่ว่าจะเลเวลอะไรก็
Cornish Pixie.
ชนะหมดเลย
Bones Assault.
นี่ผมพยายามจะเลี้ยง bomb block เหมือนเดิมนะให้ได้จ่าย damage มากที่สุดก็คุ้มจริงๆ เห็นไหมเขาได้แต่ วนการ์ดไปเอ้ยไม่ใช่เดินวนอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ยเขาเสียทรงไปแล้วเขาไม่เปลี่ยน deck เหมือนไปแพ้ที่ไหนมาเลยเนี่ย
Madagascar. Trust me.
อ้าวเป็นไอวี่นะ
Monster Ball.
ก็เรียบร้อยพอเขาใช้ companion ปุ๊บผมก็โถมบอร์ดเหมือนเดิม ก็ปิดเกมอย่างรวดเร็ว ครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเทคนิคการสอนเล่น deck Newt Scamander นะครับผม deck สุดหวงของผม ก็เป็นยังไงกันบ้างถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าก็ถ้าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ฝาก กดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจกับผมมากๆเลย ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ